อ่าวันนี้วันนี้ขอบคุณพี่ต่อมาครับเข้ามาเยี่ยมเยียนนะครับเข้ามาเล่นเกมนะครับโอ้ยกลัวทำเขามีบาดแผลเลยคุณจะบอกอย่าโยนอะ นานๆครับ พี่เขาจะมาเล่นกับเรานะครับหลงเข้ามาได้ไงพี่นะ <laughs> หลงเข้ามาได้ไงขอบคุณมากๆเลยนะครับ หมอกระจายเหรอพี่ <laughs> เห็น เห็นเถียงมาได้ว่าเป็นแบบเราแบบร้องผิดวงเนี่ยผมก็รู้อะผมก็รู้อายุแล้ว <laughs> ผมว่าเออน่าจะใช่แล้วแหละนะครับพอรู้อายุนะครับ
ไม่เนียน <coughs> ไม่เนียนเสียใจ นี่หาไอดีที่ไม่มีชื่อมาเลยนะ
อืมจริงเหรอครับ ขอบคุณมากๆครับ ฝั่งนู้นตีเล็กจบล่างนะครับ
เอ้าเหรอครับ เออ เราอยู่เราอยู่เลนบนใช่ไหม
ว้ายไม่ทัน โอ้ยเดี๋ยวคิดไปชุด ซิลเพิ่งมาถึงกลาง เห็นเขาว่าแรงนักแรงหนาสกัดนะครับ <coughs> ฮัลโหลฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับพี่ต่อมาพี่ต่อมา แย่งนกอ่ะ ปึ๊ก ขอบคุณ เอ้ยเปิดปั๊มยิง สกัดใจดีอย่าไปทำอะไรก็เลยนะตะกี้ตีนกให้เราฟรีๆหนึ่งตัว เห็นเขาว่าแรงนักแรงหนานะยังไม่เคยปะทะเลยนะ กาลิโป้นะครับ สกัดหายนะ บอกเขาก่อนนะครับ <coughs> สกัดเข้ากลางเคลียร์เลน ไปแล้วครับ กำลังไปหานะครับ สกัดไม่ทันนะเมื่อกี้ สกัดไม่ทันมอง ไม่ทันเลย ต้องกลับเลน สู้ๆนะครับ โอ้สกัดวิ่งใหญ่เลย เขาบนเขาคึกคักน่าดูเลยนะ เฮ้ยมาพี่ต่อมาแล้ว โอ้โห หน่อยเดียวหน่อยเดียว รอบหน้ารอบหน้าเราได้ชัวร์เลย ยิง หน่อยเดียวหน่อยเดียวเมื่อกี้ ไม่รู้ว่า
มันมาอีกแล้ว
ยิงไวหรือว่าปาดไวไปนิดนึงนะ
ห้าวิมีห้าวิมี
ผมว่าผมว่าสกัดแต่อยากวัดกับผมนะ อยากวัดว่าแบบเลือดพอหรือเปล่านะครับ น่าจะแบบคิดว่าตัวเองแบบ แจ๋วอะ น่าจะชาร์จอันติเต็มแล้วด้วยนะ
มันไม่เดินอ่ะมันเดินกระโดดนะเนี่ยมันอยู่ในพุ่มนะระวัง มันไม่ยอมเดิน จับเสือมันไม่จับ ทิวมาครับทิวมาครับ กระทืบให้ฮะ ดึงกลับมาฮะ
อยากไปดูฝั่งเขาเล่นไปดูพี่ต่อเขาเล่นดีกว่าดูนะ
ดูด ดูดรอครับเฮ้ยใจเย็นมาลอด
อยากไปดูพี่ต่อเขาเล่น มัวแต่เล่นสกัดนะ
มันไม่เดิน
สวย
ผมเบาอ่ะ
โอ้โห โอ้โห
เรียบร้อย เรียบร้อย ยู ที จี บายบาย
เวลาทิ้งเราเลย
โอ้ยไม่โดน
หืม
ขอเสียบดิชาร์จเล่นครับ
มาแล้วมาแล้ว เงินสูสีนะเงินสูสีนะไป
ไม่มีฟิก ต่อไปแล้ว นันติ
ผมว่าผมจะไปแก๊ง
มันโถมแน่เลยสวัสดีน้องบีมด้วยครับ ดูดมาเลยดูดมาเลยดูดมาเลยลำหน่อยลำหน่อยลำทีลำทีลำทีช่วยหน่อย
เฮ้ยตายหมดแล้ว
สวยครับ ดูดสิบห้าตัวเมื่อกี้ไม่มีใครเข้า
อื้อหือสวยมาก
เอาที่ต่อนะครับ มาแล้วฝากไลค์ด้วยครับน้องบีม อะไรฝากใช้ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วย
ผมขึ้นบนเลยนะ
แบกผมด้วยนะจ๊ะนะ พี่เราตัวเองไม่รอดเลยครับน้อง กำลังไปครับกำลังไป ดึงไม่โดนเฉย เอาบนไปแล้วใช่ไหม เดี๋ยวนะ จะโดดตัวไอเตะดันยาวได้นะข้างบนนะ ถ้าไปขนาดนั้นต้องดันแล้ว
ปึ๊บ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 
ต้องดันแล้วว่าวหนึ่งสเต็ปเอ้ย คนเรามันว่าวกันได้ มึงมานี่ดีสกัด
โอ้ ฟิว ปึ๊กอือหือ ก็สวย
มังกร
สวย
มันจะป๊อประวัง
ศูนย์สองสองครับยังไม่ทำอะไรเลยนะตอนนี้ สกัดเกาะไฟนะ ครับ ปลาย
โอ้โหไปไปอยู่ข้างหลัง ไม่ไหวก็ถอยนะจ๊ะ แล้วก็เนี่ยไม่ไหว
สวยครับ
ล้างแล้วครับล้างแล้ว โอ้มันได้ปลาปลากูตาดูด
อื้อหือ
กูตาดูดไว้ไม่ได้ปลาปลาเร็วมากซื้อ
อุ้ย เกร็ง
ตัวเรียนอยู่ที่
เอ้ย ตุบตุบศูนย์สามนะ ศูนย์สามสามนะครับ อืม สกัดเวทนะ
มันตีอยู่มันตีอยู่มามาเข้ามาครับเข้ามาครับ
ลงไปครับกำลังไป
มาหน่อยครับมาหน่อยครับมาหน่อยครับ
กำลังไปครับ
สวยครับ
ตีล่างได้ตีกลางได้นะ
ผมสกัดนะทีเดียวเลย ไส้สกัดจังเลยมันดึงมันไม่ได้ มาหลอดโดดอีกแล้ว ถอยกันครับยังไม่มีอะไรเล่นครับถอยกัน
อุ้ยเลือด ยิงฟรีเลยนะ
มา skill มาแล้ว
ฟับเข้าไป
skill มาครบ
พันสาม
จ้า
กำลังไปครับ
สวยครับ ใจมีเรา มาแล้วฝากไลค์ฝากแชร์
วิ่งไปล่าง สวย ตอนไล่ครับ
ทำไงกับมันดี เราจะทำไงกับสกัดตัวนี้ดี ไม่สวยครับ สวยครับ ยูผมกำลังไปนะครับ ยู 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 สกัดเอ้ย
อื้อหือหน่อยเดียว
มาหลอดจะช็อก มาหลอดช็อกยัง
ยังครับยัง ซิก้าอยู่กลางครับ
ฟีโน่ฟีโน่ให้พี่จริงๆเหรอครับ ฟีโน่ต้องใจเย็นๆนะตั้งสตินิดนึงเนี่ย มันดึงแล้วฮะ ดึงแล้วดูดแล้วครับ ไม่ต้องโดดฮะ กระทืบ แชร์ damage ให้แล้วนะ แชร์ damage ให้แล้วช่วยเพื่อนหน่อยเร็ว ดึงออกมากระทืบ กระทืบ กระทืบ flicker ตามไปกระทืบ กระทืบ เอ้ยอีซิว ไม่โดนครับตัวที เดี๋ยวพี่หาป่าให้ เดี๋ยวพี่หาป่าให้เย็นครับ เขาสับเก่งเหลือเกินไอ้นี่นะ ฮะ ที่บ้านไข่หมูอะซิว โอ้เลือดมันไม่ลดเลยครับ จูก่อนเลยครับผม ผมไหวครับ ผมไหว ผมไหวครับ ยูสวยครับ คือเดียวครับ ยู ที จี สวยฮะ ในการร่วมมือระหว่างนะฮะ ยู ที จี กับตอบตอรี่ครับมัน
<laughs>
สองช่อง เฮ้ยเฮ้ยเตะโดน เอาแล้วทำไมกูไม่กลับ เอาทำไมกูไม่กลับวะ ว้าเป็นชาติแล้วจะไม่กลับบ้านนี่
อืม
โอ้โห ดูดไปแล้วมาหล่อนมากลับบ้านได้เลยฮะ เดี๋ยว เมื่อกี้กดปุ่มกลับบ้านแล้วมันไม่กลับ
ช่วยไม่ทัน
กดวาร์ปแล้วมันไม่วาร์ปอะครับเมื่อกี้ ผมกดกลับบ้านแล้วมันไม่ถึงบ้านผมงง หน้าจอกดไม่ค่อยติด ใส่ stream ทั้งวันทั้งคืนต้องเปลี่ยนฟิล์ม
ฝั่งนู้นน่าจะตีนี่อยู่ครับ
เปลี่ยนฟิล์มแล้วจะปุ๊บ
ตี dark อยู่
นะ สี่สองสยองขวัญ <laughs> ผมก็มาชื่อเดิมนะครับพี่ได้ครับได้ครับ เดี๋ยวไปมาหลอดไป วิดึงโดนปีก โซนสินะมึง โซนสินะ
ช็อกไปแล้วครับ มาหลอดช็อกไปแล้ว
โซนเหรอจ๊ะโซนเหรอจ๊ะ โซนเหรอจ๊ะฟิกเกอร์ดิจ๊ะ โหรีว่ะมันรีว่ะปล่อยไป ปล่อยไปก่อนสิบห้าด้วยเดี๋ยวเวลา ไปดันดีกว่า เฮ้ยเหี้ยกลาง ผมมีทีมห้าเล่นสร้างห้องไหมครับเอ่อรอก่อนฮะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ จะสร้างห้องแต่วันเลยครับ วิลล่าเคลียร์คลิปช้านะ โอ้สวยจัดเลยฮะ
เลือดผมไม่พร้อมนะคุณผู้คุม รอแป๊บนะครับ หาตีเลือดหาเลือดก่อน
ไปมังกรรอก็ได้มังกรจะไหว ไปมังกรดีกว่าครับ กลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อนกลับมานี่ก่อน
โอ้โห
ล้างแล้วครับล้างแล้วครับออกมา สวยครับสวยครับ
กำลังไปครับกำลังไป
กลับมานี่มาหลอด นี่ก่อนกลับมานี่ก่อนยิงฟรีๆเลยฮะยิงฟรีๆเลยฮะอุ้ย มีเกิดหรือเปล่าครับมีเกิดหรือเปล่าครับ ดึงคลิปให้ตีฮะ ได้แล้วฮะลืมฝากช่องลืมฝากช่องเดี๋ยวฝากช่องก่อนเดี๋ยว เดี๋ยว <laughs> ตูเล่น ตูเล่นเอาซิลแทนก็ได้ซิลก็ได้ซิลก็ได้ดูแล้วเอา ซิลก็ได้ครับซิลก็ได้ครับ ซิลก็ได้ครับซิลก็ได้ จบได้นะจบได้นะไฮเตะเอาไหม
พี่ต่อเขาเล่นเก่ง โอ้ย
ที่ไม่ถึง
ดึงไม่โดนนะ ผมนี่เงียบไปเลย
ตีป้อมเลยครับตีป้อมไปด่วนเลยอยู่ค้างไว้อยู่ ตีป้อมเลยตีป้อมเลยตีป้อมตีป้อม อุ้ยไม่ทันแล้วไฮเตะที่หายแล้ว
กัดออกแล้ว
ต้องถอยเลยครับต้องถอยแล้วครับมีแล้ว เดี๋ยวโดนแล้วโดนเพ่งเล็งแล้ว อยู่ตั้งหน่อย
สอง
อุ้ยคลิปเข้าด้วยอ่ะสวยแล้วเปิดทันมั้ยเนี่ย
หนึ่ง ก็ทันนะ
อ๋อเปิดทัน ตรงนั้นเรื่องมันเก่า สร้างห้องห้าเหรอครับ สร้างห้องห้าเหรอครับเดี๋ยวรอเดี๋ยวเลยรอเดี๋ยวเดี๋ยวหาทีมให้ครับมัน สวยสวยสวยไว้ระวังนะระวังมาหลอดช็อคครับ สวยสวยอย่างนี้ครับ หายดิมึงมาหลอดหายดิมึง อากาศระวังนิดนึง <laughs> สวยจัดเลยครับ สร้างห้องซับมีเก้าคนแล้วครับอ๋อ
เหลือสองนะคุณผู้ชม ใจเย็นนะครับเดี๋ยวรอไปพร้อมวีล่าก็ได้นะครับ ให้วีล่าคอยช่วยกันนะ
สวยฮะ
รวมกลางจบไปแล้วครับขึ้นดับแดงแล้วไป
จบได้นะ จบ
รวมรวมกลางจบไปแล้ว ผมเข้าถึงพอดีอ่ะ
นั่นไป มีเกิดสองตัวนะครับระวัง แต่น่าจะจบได้นะครับเข้าเลยครับ สวยครับผม ไม่มีใครผิดทั้งนั้น
ขอบคุณพี่ต่อมากๆเลยนะครับโอ้โหเล่นเก่งมากๆเลย ฮัลโหล
ไว้ไปเล่นด้วยกัน
<laughs> สวัสดีเพื่อนๆพี่ต่อด้วยนะครับแฟนคลับพี่ต่อด้วยนะครับพี่ต่อ Story สามสอง YouTube นะครับสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะจ๊ะ
พร้อมหนึ่งแล้ว พร้อมหนึ่งนะครับ
นะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณยูจีนะฮะ
ตึงนะคุณเดวคุณบอกตึงนะ
ไปแจมกับช่องเขามา น่ารักเจ้าของช่องเขาน่ารักนะช่องนี้
พี่ต่อ stream อยู่พอดีเลยนะผมลง stream พอดีเลยเลย
เล่นไหมครับทีมห้าเหรอพี่ไม่มีทีมอ่ะ
นะฮะ เกือบไปแล้วนะ ไม่แรงนะผมว่าผมว่าสกัดหายความแรงหายไปเยอะเลยนะ นะครับ ไม่ไม่ได้ตายเพราะสกัดเลยอะตายเพราะตายเพราะตุเลน นะครับ ผมนี่ ขึ้นดาบแดงมาก็ฟาด สกัดยาวๆแล้วนะ